Cause i can't even control it you know you lips the golden baby get me high touching me like lightning yeah. keeping it exciting you know exactly what to do to ก็เลยทําบ่อทดลองขึ้นมาแต่ไม่ลองเอาจริงๆเลยนะครับเอาจริงๆเลยทําขึ้นมาเลยสามบ่อตอนตอนนี้จับไปหนึ่งบ่อเหลืออีกสองบ่อนะครับแต่ว่าน้อยกว่าเป้านิดนึงนะครับนิดนึงก็ได้ไ่ละห้าร้อยกว่าโลนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับนะครับต้นทุนนะครับอันเนี้ยคิดจับตัวเลขตามจริงนะครับเดี๋ยวถ้าใครไม่เข้าใจก็คือ คือปกตินะในในในเซลลของสิ่งมีชีวิตทุกทุกชนิดนะโดยเช่นเช่นตัวเราอย่างเงี้ยครับวรามันจะมี DNA อยู่ซึ่ง DNA อนเเนี่ยเหมือนเป็นเป็นเรียกว่าเป็นบลูพิล์นะครับหรือเป็นพิมพ์เขียวนะครับสำหรับสร้างองค์ประกอบต่างๆของเซลละครับก็คือเวลาเซล์มันจะสร้างโปรตีนอะไรมันต้องกลับไปที่ DNA ก่อนนะครับเหมือนดีเมีข้อมูลการสร้างทุกอย่างเอาไว้ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแปลงตรงต,รงตรัว DNA ตรงนี้เช่นทําให้มัน หายไปหรือทําให้มันลําดับผิดปกติไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ทําให้เซลล์ไม่สามารถสร้างโปรตีนตัวนั้นได้ครับ<ม>แล้วก็เซลล์ก็จะมีทุนสมบัิเปลี่ยนแปลงไปนะครับหรือถ้าเราเอาคําสั่งใหม่เช่นเราบอกว่าเอาเหมือนยีนโปรตีนเรืองแสงเข้าไปสอดตรงใน d ี a อนเอย่างเงี้ยครับเ<ม>วลาเซลล์มาสร้างโปรตีนมันก็จะอ่านข้อมูลตรงนั้นแล้วสร้างเป็นโปรตีนเรืองแสงออกมาได้ครับ อยากจะบอกเลยว่าบอกเลยครับอาจารย์บอกเลยครับก็คือวันนี้ของปี่ของไทยที่สุดท้ายต้องฝรั่งกับอเมริกาซิฟครับโดยโดยก็เนี่ยครับคือจริงครั้งแรกเนี่ยก็คืออาจารย์จากเยอรมันเขาบอกช่วยพาไปดูหน่อยโดยโดยเราไม่ได้ทราบว่าทำไมอาจารย์เขอยากจะทราบรู้จักรู้จักผับเนี่ยเราก็โอเคอ๋อเขาบอกอ๋อก็เนี่ยเขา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 ศึกษามาเขาเขาเป็นผู้ก่อตั้ง สมาคมเกี่ยวกพวกแหนผัางอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ทราบมาว่าคนไทยทานมานานแล้วครับก็เลยอยากจะให้พาไปดูหน่อยเนี่ยครับเออก็เลยพาไปดูแล้วก็สุดท้ายก็คือมันคือสิ่งที่หาไม่ได้แล้วง่ายๆในธรรมชาติแล้วก็เรื่องการัฒนธาทมการบริโภคก็หายไปเกือบหมดแล้วเหลือไม่กี่ชุมชนในประเทศไทยที่ยังทานอยู่ก็เลยอ๋อคุยอาจารย์ก็อาจารย์ก็บอกเออเนี่ยรู้ไหมมันดีมากเลยนของไทยด้วยนะก็ช่วยจุดกระแสกลับให้คนไทยทานเยอะๆแล้วก็ขณะเดียวกัน หลังจากนั้นไม่นานเองอาจารย์ก็ไปเผยแพร่ในต่างประเทศแหละแล้วก็มีบริษัทต่างชาติสนใจก็ถามเข้ามาว่าพาไปสื่อผังหน่อยแล้วก็พาไปที่แหล่งที่เราเคยเจออยู่บ้างอ๋อเขาบอกโอบอกแค่นี้ไม่พอหรอกแล้วสุดขอเขาจะซื้อแบบเป็นร้อยตันอะไรอย่างนี้